สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็มีอัปเดตสถานการณ์การคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของอาร์เซนอลนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าผลการแข่งขันหลายๆคู่เนี่ยก็เข้าทางอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับโดยคู่หัวค่ำเนี่ยอาจจะ ไม่ถึงกับส่งผลมากมายนักนะครับกับการลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของอาร์เซนอลเพราะว่าไม่ว่าเชลซีหรือว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่คว้า3แต้มได้เนี่ยก็จะมีทีมหนึ่งที่ขยับระยะห่างกับอาร์เซนอลเข้ามาอยู่ดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ทำได้นะครับเอาชนะเชลซีไป2-0 ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยไปโดนใบแดงไล่ออกตั้งแต่ยังไม่ถึง 40 นาทีนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดณเวลานั้นเนี่ยทำแต้มจี้อาร์เซนอลเหลือเพียงแต้มเดียวนะครับแข่งไป 36 นัดพวกเขามี 66 แต้มในขณะที่อาร์เซนอลแข่งไป 35 นัดมี 67 แต้มแล้วอาร์เซนอลจะแข่งเป็นคู่ดึกนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามการลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยค่อนข้างคึกคักนะครับสำหรับฤดูกาลนี้โดยแอสตันวิลล่าเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นทีมม้ามืดนะครับที่เขี่ยทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็เชลซีหลุดไปจากวงโคจรของการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเพราะว่าเกมที่เหลืออยู่ของพวกเขาเนี่ยดูจะเบากว่าใครเพื่อนนะครับแม้ว่านัดต่อไปจะได้เจอกับทีมที่ปกติก็ถือว่าอยู่ในระดับท็อปทีมหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ผลงานในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเรียกว่าไม่เอาอะไรเลยนะครับอยู่ท้ายตารางพอๆกับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นนะพวกเขาทีมใดทีมหนึ่งนะครับจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยการใช้สิทธิ์การเป็นแชมป์ยูเอฟ่ายูโรปาลีกซึ่งการได้เล่นในวิลล่าพาร์คและก็ความมุ่งมั่นประกอบกับฟอร์มในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้เรื่องของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็จะทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยคว้า3แต้มได้ในที่สุดนะครับส่วนตัวเชื่อแบบนั้นเช่นเดียวกับการไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าในสภาวะปกติการเจอกับแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็จะเป็นเรื่องหายนะสำหรับผู้ไปเยือนนะครับแต่ฤดูกาลนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแมนยูก็พร้อมแพ้ให้กับทุกทีมไม่ว่าที่ไหนสำหรับรายการพรีเมียร์ลีกแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันที่วิลล่าจะทำแต้มหล่นหายไปใน2เกมนี้ซึ่งดูจากชื่อชั้นของคู่แข่งแล้วถ้าวันไหนพวกเขาเกิดอยากจะเน้นขึ้นมาเนี่ยวิลล่าก็อาจจะหงายได้เหมือนกันนะครับและแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะไม่อยากเอาใจช่วยท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดจ็อบของตัวเองให้สำเร็จด้วยมือของตัวเองนะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเพียงแค่อาร์เซนอลเก็บ3แต้มได้นะครับก็จะการันตีการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องไปสนใจผลงานของ ทีมในอันดับที่ 6 อย่างแอสตันวิลล่าแต่ว่าการเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ยมันก็เป็นงานที่โคตรยากนะปกติอาร์เซนอลไปเล่นที่แอนฟิลด์ก็ผลงานไม่ค่อยดีอยู่แล้วฤดูกาลนี้แม้ว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ไปแล้วนะแต่พวกเขาก็ต้องการเล่นเพื่อศักดิ์ศรีแล้วก็เพื่อ entertain แฟนบอลของตัวเองนะครับและอาร์เซนอลก็ทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานในครึ่งแรกนะครับกว่าจะยกระดับมาได้ในครึ่งหลังเนี่ยก็ทำเอาแฟนบอลใจหายใจคว่ำไปเหมือนกันนะครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลก็ถือว่าจัดทีมแบบเต็มพิกัดเหมือนกันนะครับจะมีก็แค่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะที่ได้อยู่บนซุ้มม้านั่งสำรองก่อนส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลก็ตามที่อาร์เน่สล็อตได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนเกมนะว่าเขาต้องการจะให้โอกาสคอนเนอร์แบรดลีย์ได้ลงมาทำหน้าที่นะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ด้วยเพราะว่าก็อย่างที่เราทราบว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลเนี่ยก็ประกาศเส้นทางอนาคตของเขานะในฤดูกาลหน้าซึ่งเจ้าตัวจะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในขณะที่อาร์เซนอลก็จัดทีมได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับขาดดิแคนไรส์หัวใจในแผงมิดฟิลด์ที่คอยขับเคลื่อนเกมของอาร์เซนอลมาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนั้นก็พักยูเรนทิมเบอร์เอาไว้ที่ข้างสนามนะครับใช้เบนไว้เป็นผู้เล่นตัวจริงโดยผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นดาบิดดายานะครับแบ็คขวาเบนไว้ซ้ายไมลุยสเกลี่นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับยาคุบคิวิออแผงมิดฟิลด์วันนี้นะครับโทมัสปาเตได้ทำหน้าที่ปัดกวาดอยู่หน้าแผงหลังส่วนแดนกลางอีก2รายก็เป็น มาร์ตินโอเดกาดกับมิเกลเมริโนนะครับแนวรุกด้านซ้ายเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ขวาเป็นบุกโยซาก้าหน้าเป้าเลโนทรอสซานะครับซึ่งก่อนเกมเนี่ยอาร์เซนอลก็ตั้งแถวเกียรติยศให้กับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างลิเวอร์พูลนะครับตามที่มิเกล อาร์เตต้าได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนเกมเริ่มเกมมาอาร์เซนอลเกือบจะได้ประตูนะครับจากลูกนิ่งสูตรใหม่นะครับที่เราเพิ่งจะเคยได้เห็นเป็นครั้งแรกนะครับหลักๆก็จะโครงสร้างคล้ายๆเดิมมีผู้เล่นของอาร์เซนอลรอจังหวะวิ่งแทรกเข้าไปในลายแนวรับของลิเวอร์พูลแต่ว่าที่ต่างออกไปก็จะมีตัววิ่ง overlap มาด้านข้างนะเพื่อรับบอลแล้วก็หาโอกาสเข้าไปยิงประตูซึ่งบุโยซาก้าก็เกือบจะทำได้ดีมากๆนะครับเสียดายที่ลูกยิงของเขามันหลุดกรอบไปหลังจากนั้นลิเวอร์พูลเองก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับสมกับเป็นแชมป์ฤดูกาลนี้พวกเขามีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งอาร์เซนอลก็ถือว่าทำได้ดีนะในการลำเลียงบอลขึ้นไปพยายามหาโอกาสในการที่จะทำประตูแต่ว่าต้องยอมรับว่าการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นกันเป็นทีมจริงๆนะครับมีหลายๆจังหวะที่ผู้เล่นของอาร์เซนอลพาบอลขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าก็จะไปตายอยู่แถวกรอบประตูนะครับโดนผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยห้อมล้อมแล้วก็แย่งบอลมาได้นำมาสู่การโต้กลับเร็วสวยๆของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ผ่านไป ราวๆ20 นาทีนะพวกเขาก็สามารถทำประตูขึ้นนำอาร์เซนอลไป1-0นะครับจากลูกที่กักโป ได้บอลเลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษนะเราก็พยายามที่จะทำประตูแต่ว่าก็โดนแนวรับของอาร์เซนอลเนี่ยป้องกันเอาไว้ได้นะแต่ว่ายังไงก็ตามนะลูกบอลที่ถูกเคลียร์ออกมาจากสถานการณ์อันตรายเนี่ยก็ถูกทุ่มกลับเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นแอนดรูโรเบอร์สันที่ได้พาบอลไปเปิด ง่ายๆนะครับแล้วก็ไปเข้าหัวโคดิกักโปที่เคลื่อนที่เข้าหาตำแหน่งว่างๆนะครับโขกทำประตูให้กับลิเวอร์พูลไปอย่างสวยงามแต่ว่าจริงๆแล้วลูกนี้ก็ต้องยอมรับว่าแนวรับอาร์เซนอลเนี่ยยังคาดไม่ถึงนะว่าลิเวอร์พูลจะเล่นเร็วแบบนั้นแต่ถึงยังไงก็ตามเมื่อเล่นมาแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าไปป้องกันไม่ทันนะเพียงแต่ว่าก็ไม่รู้อะไรดลใจแนวรับของอาร์เซนอลเหมือนกันนะโดยเฉพาะวิลเลียมซาลิบาที่ปล่อยให้โคดี้คักโปเนี่ยเคลื่อนที่ไปรอบอล หน้าปากประตูโดยที่เขาไม่ตามเข้าไปประกบนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับอีกแค่นาทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูที่2จากจังหวะที่พวกเขาได้โต้กลับเร็วซาร่าจ่ายทะลุช่องผ่านแนวรับของอาร์เซนอลนะครับไปให้กับโซบอสไลซึ่งวิ่งแซงแนวรับของอาร์เซนอลอย่างคิวิออนะเข้าไปรับบอลแล้วก็ตบกลับมาให้กับลุยส์ ดิอาซนะครับวิ่งแซงวิลเลียมซาลิบาสไลด์ลูกบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนำห่างอาร์เซนอลเป็น2-0นะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับแต่ก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของนักเตะอาร์เซนอลที่สามารถพาทีมกลับมาได้โดยได้ประตูกลับมาเร็วนะครับจากลูกโหม่งสุดสวยของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่ขยับสลับกับทรอสซานะครับเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษโดยเป็นทรอสซาที่รับบอลจากมาร์ติน โอเดการ์ดแล้วก็เปิดบอล จากทางกราบซ้ายเข้ามาลงที่หัวของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่อย่างแม่นยำนะครับแนวรับของลิเวอร์พูลเองคงจะไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปก็จะต่อบอลสั้นกันตามพื้นเข้ามาแล้วก็ไม่มีใครกระโดดเพื่อที่จะขัดขวางการโหม่งของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เลยนะครับนั่นก็เป็นการจุดประกายให้อาร์เซนอลเนี่ยกลับมาสู่เกม และสุดท้ายอาร์เซนอลก็สามารถตีเสมอลิเวอร์พูลได้นะราวๆสักนาทีที่ 70 จากจังหวะที่มาร์ติน โอเดการ์ดเนี่ยได้ยิงไกลนะบอลจะพุ่งเสียบใต้คานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความยอดเยี่ยมของอลิสซงเบเกอร์ก็ปัดไปชนเสาแล้วก็กระดอนกลับมาที่หน้าปากประตูของตัวเองมิเกลเมริโนซึ่งก็อ่านเกมอ่านจังหวะอยู่แล้วนะวิ่งเข้าไปหม่งซ้ำ ลูกบอลที่กระดอนออกมาเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยตามตีเสมอลิเวอร์พูลเป็น2-2 และยังเหลือเวลาอีกมากนะครับให้ทั้ง2ทีมเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะแต่ว่ายังไงก็ตามนะมิเกลเมริโนผู้ซึ่ง จะเรียกว่าเป็นฮีโร่ของทีมก็ได้นะครับแต่ว่าไป ทำใบเหลืองที่2นะครับในช่วงสักนาทีที่ 80 นะครับก็ทำให้เจ้าตัวโดนไล่ออกจากสนามไปหลังจากนั้นอาร์เตต้าก็ดูเหมือนจะยอมรับกับชะตากรรมนะครับเก็บ1แต้มก็ดีกว่าไม่มีแต้มเล่นรับเต็มสูบนะครับทิ้งกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ไว้ในแดนหน้าคนเดียวและสุดท้ายเกือบจะยิงประตูแซงลิเวอร์พูลได้ซะด้วยนะครับจากจังหวะที่มาร์ติน โอเดการ์ดได้โต้กลับเร็วโดยมีอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกวิ่งเป็นทางเลือกให้แต่ว่าโอเดการ์ดเลือกที่จะยิงเองนะครับบอลก็เฉียดเสาออกไปอย่างน่าเสียดายสุดๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามลิเวอร์พูลเองก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะเช่นเดียวกันพวกเขาได้ลูกเตะมุมนะครับแล้วก็ทางดาบิดดายาเนี่ยเซฟเอาไว้ได้ในจังหวะแรกนะครับแต่ว่าจังหวะที่2แอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยก็สามารถส่งบอลเข้าไปตรงตาข่ายได้แต่ว่าทาง VAR ก็จับฟาวล์ทางด้านโคนาเต้นะครับที่ไปทำฟาวล์ไมลุสเกลี่โดยมือไปป้ายหน้านะครับล้มลงไปในกรอบเขตโทษทำให้ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ประตูที่3นะครับจบเกมไปทั้ง2ทีมแบ่งไปคนละ1แต้มนะครับอาร์เซนอลเก็บเพิ่มเป็น68แต้มก็ ขยับหนีห่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในอันดับที่2ไป2แต้มนะครับแล้วก็ทิ้งทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเป็น3แต้มแต่ว่ายังไงก็ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าอาร์เซนอลนะครับถ้าพวกเขาเก็บ6แต้มใน2นัดที่เหลือได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะแซงอาร์เซนอลไปคว้ารองแชมป์ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องนั้นก็คงไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับในตอนนี้ขอการันตีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนโดยอาร์เซนอลต้องการอีก1แต้มนะครับจาก2นัดที่เหลือที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในสัปดาห์หน้าแล้วก็นัดสุดท้ายบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็หวังว่าอาร์เซนอลแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยจะไม่ทำพลาดนะครับหลังจากได้บทเรียนจากการเล่นเกมนี้เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในเกี่ยวกับสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ